สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวียงพิงค์และอิงดาว Channel วันนี้จะพามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เราใช้น้ำแบบสมัยก่อนอยู่นะครับ นี่ อันนี้คือพ่อคมของเรานะครับ มาย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดอะไรนะ ไม่ ที่ว่าไปอยู่จังหวัดอะไรนะ ปราจีนใช่ไหม เอาไปอยู่ย้ายถิ่นฐานมาจากเขาชะเมานะครับ ฝาก FC ติดตามพ่อคมด้วยนะครับ เนี่ยกำลังจะมาปรับปรุงพื้นที่ ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำครับ ก็ใช้น้ำแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เราเจาะบาดาลตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมงานของเรากำลังจะเดินท่อน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อใส่ submerse เรียบร้อยแล้วนะครับ สามีภรรยานะครับ
ส่งมาเลขบัญชีด้วยดีไหม
<laughs> เดี๋ยวจะเลี้ยงหมูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามโครงการเลี้ยงหมูของป้าวันฮะ แม่วันกับพ่อคมของเรานะฮะ
กินนมไหม เอาตินนมไหม
อันนี้แฝดน้องนะครับ อิงดาว คนนี้แฝดพี่นะครับ
อยู่นิ่งๆใช่ไหม
เวียงพิง
ฮะ ฮะพิงพิง
ฝาก FC กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเวียงพิงค์และอิงดาว Channel